EP 2 ขายภาพคืออะไร ใครซื้อแล้วเอาไปทำอะไรกัน เฮ้ย ยินดีต้อนรับกลับมาสู่รายการ ขายภาพไม่ขายฝัน รายการที่จะช่วยให้การหารายได้เสริมจากภาพกลายเป็นเรื่องสนุก ไม่ขายฝัน ไม่บิ้วลาออกจากงาน แต่ขายจริง ทำจริง ได้เงินจริง แบบช้าๆ แต่ชัวร์ๆผมบ่าวสร้างภาพคนเดิมครับ และวันนี้คือ EP ที่ 2 กับคำถามคลาสสิกที่หลายคนยังงงๆอยู่ว่า ขายภาพคืออะไร ใครมันจะมาซื้อภาพเรา ภาพที่ขายเขาเอาไปทำอะไรกัน วันนี้เราจะมาคลายความสงสัยกันให้กระจ่างจ้า เริ่มจากพื้นฐานสุดๆ ขายภาพคืออะไร การขายภาพออนไลน์ หรือที่ฝรั่งชอบเรียกกันว่า Stock Photo Stock Asset คือการที่เราสร้างภาพหรือไฟล์กราฟิก แล้วอัปโหลดขึ้นเว็บไซต์ แล้วให้คนที่อยากใช้ภาพเหล่านั้น ซื้อสิทธิ์ในการใช้งาน ไม่ใช่การขายรูปใบนั้นแค่ครั้งเดียวเหมือนขายภาพศิลปะ แต่คือการขายลิขสิทธิ์ใช้ภาพนั้นได้แบบหลายๆ คน ซื้อได้พร้อมกัน ขายวนไปจ้า แล้วภาพแบบไหนถึงเรียกว่าขายได้คำตอบคือ ภาพที่คนอื่นอยากใช้ในงานของเขา ตัวอย่างเช่น ภาพกาแฟบนโต๊ะ บริษัทกาแฟเอาไปลงเพจ ภาพคนทำงาน เอเจนซี่เอาไปทำโฆษณา ภาพแนวท่องเที่ยว บล็อกเกอร์ซื้อไปใส่บทความ ภาพอินโฟกราฟิก ยูทูบเบอร์เอาไปใส่ประกอบคลิป วิดีโอ slow motion สายน้ำ สารคดีเอาไปแปะ background บางภาพดูบ้านๆมาก แต่ขายดีจนตกใจนะครับ แล้วใครมาซื้อภาพเรา โอ้โห ลูกค้าเขาไม่ได้มีแค่ช่างภาพหรือคนทำโฆษณาอย่างเดียวเลยครับ ขอแจกแจงให้เห็นภาพเหมือนเขียน mind map กันเลยทีเดียว กลุ่มลูกค้าที่ซื้อภาพบ่อยๆ นักออกแบบ graphic designer ต้องการภาพประกอบงาน บล็อกเกอร์หรือนักเขียนคอนเทนต์ หา cover หรือภาพประกอบบทความ เอเจนซี่โฆษณาทำโฆษณาให้ลูกค้าหลายแบรนด์ นักทำ YouTube TikTok Podcast หาภาพหรือกราฟิกมาประกอบคลิป เจ้าของธุรกิจ SME แม่ค้าออนไลน์ หาภาพมาใช้ทำโบรชัวร์หรือเพจ นักพัฒนาเว็บไซต์ UI Designer ใช้ทำ Mock up เว็บไซต์ บริษัทใหญ่ๆ เอาภาพไปใช้ในสไลด์ประชุม Annual Report หรือโฆษณา เยอะไหมล่ะครับ คือมีคนต้องใช้ภาพทุกวัน ทุกช่องทาง ทุกแพลตฟอร์ม เขาซื้อภาพไปทำอะไร อันนี้สนุกมาก ขอเล่าเป็นเคสนะครับ เคส 1 ภาพมือจับกาแฟ เรา คาเฟ่เล็กๆ ในญี่ปุ่นเอาไปใส่โปสเตอร์เมนูใหม่ เคส 2 ภาพผู้หญิงทำงานในห้องนั่งเล่น เรา บทความของเว็บฝรั่งเอาไปใส่หัวบทความเรื่อง work from home แล้วเราได้เงินทุกครั้งที่มีคนโหลด เคส 3 ภาพเวกเตอร์ไอคอนโทรศัพท์แชทไลน์เรานักพัฒนาแอปมือถือซื้อไปใช้กับ UI จริง ๆ โหลดทีเดียวใช้ได้ทั้งทีม เคส 4 วิดีโอพระอาทิตย์ขึ้น slow motion เราถูกตัดไปใส่ในวิดีโอโฆษณาธรรมชาติของแบรนด์สกินแคร์ชื่อดัง บางทีเราไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าใครเอาไปใช้อะไร แค่ภาพเราถูกโหลด เราได้เงิน ชีวิตก็ยิ้มได้ละครับ แล้วขายภาพได้เงินจริงไหม ตอบแบบบ้านๆเลยนะครับว่า ได้จริง แต่อย่าเพิ่งคิดว่าจะรวยไวแบบ NFT 55 ภาพหนึ่งถ้าขายได้จะได้เงินตั้งแต่ 0.10 ดอลลาร์ประมาณ 3 บาท ไปจนถึง 50-100 ดอลลาร์ หลักพันบาท ขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มและการใช้งานของลูกค้า ภาพหนึ่งสามารถขายได้หลายรอบ เช่น ภาพเดียวอัพไว้ 3 ปี ขายได้ 300 ครั้ง ภาพละ 10 บาทเท่ากับ 3,000 บาทแบบไม่ต้องทำซ้ำเลย แล้วเราต้องเป็นใครถึงจะขายได้ ต้องเป็นกราฟิกดีไซเนอร์มืออาชีพไหม ต้องมีอุปกรณ์แพงๆไหม คำตอบคือไม่จำเป็น ใช้มือถือถ่ายก็ได้ ใช้ Canva ออกแบบก็ได้ ใช้ AI ทำภาพแล้วปรับแต่งก็นับได้ ขอแค่ภาพคุณมีความคุณภาพพอ และไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ สรุปส่งท้ายแบบมันๆ ขายภาพไม่ได้หมายถึงต้องเก่ง ไม่ต้องเป็นโปร ไม่ต้องจบสายนี้ แต่ขอแค่คุณเริ่มและเข้าใจว่าใครซื้อซื้อไปทำอะไร ภาพธรรมดาของคุณอาจกลายเป็นภาพพิเศษของคนอื่น ภารกิจสำหรับคนฟังวันนี้ อย่าเพิ่งไปกดโหลดแอปอะไรตอนนี้นะ ฮ่าฮ่าผมขอให้คุณลองสำรวจตัวเองว่า เราชอบทำภาพแบบไหน เราถนัดอะไรที่สุดตอนนี้ มือถือเราถ่ายรูปสวยพอไหม Canva เราเล่นเป็นหรือยัง แล้ว EP หน้าถ่ายภาพอะไรขายดี เริ่มยังไงไม่ให้หลงทาง ขอบคุณที่ฟังขายภาพไม่ขายฝัน ฝากกดติดตาม และถ้าชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนที่อยากมีรายได้เสริมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP 3 ครับ ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย